ไวยากรณ์นึนเทตากานะคะใช้กับอะไรคะใช้กับ กริยากับคุณศัพท์นะคะไวยากรณ์ตัวนี้จะแปลว่าไม่เพียงแต่ ยังอีกนะคะจุดๆอีก อันนี้นะคะจะใช้เพื่อแสดงว่าการกระทำประโยคแรกยังไม่เพียงพอนะคะยังมีประโยคหลังมาสนับสนุนหรือมาเพิ่มเข้าไปอีกนะ ก็คือมีเหตุผลที่2มาสนับสนุนนั่นเองนะเรามาดูประโยคตัวอย่างนะคะ집이 깨끗해서 좋네요บอกว่าบ้านสะอาดดีจังเลยนะ เลยตอบว่าอะไรคะ네 깨끗한 데다가 월세도 싸요บอกว่าครับ สะอาดนะคะไม่เพียงแค่นะไม่เพียงแต่สะอาดนะแล้วยังอะไรคะแล้ว ค่าเช่ายังถูกอีกนะคะอันนี้ก็คือเหตุผลที่2นะคะนี่นะคะเหตุผลที่2มาสนับสนุน เหตุผลแรกอีกนะคะมาดูประโยคต่อไปนะคะ집 좀 보러 왔는데요ก็คือประมาณว่าผมมาดูบ้านครับ 이 집은 어떠세요บ้านนี้เป็นยังไงบ้าง 교통도 편리한 데다가 주변에 편의 시설도 많아요ก็ประมาณว่า ไม่เพียงแต่การคมนาคมสะดวกสบายนะ อะไรคะบริเวณรอบๆยังมีอะไรคะ ยังมี สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะมีเยอะเลยนะสิ่งอำนวยความสะดวกต่อไปนะ요즘 밥을 많이 먹는 데다가 운동을 안 하니까 자꾸 살이 쪄요ช่วงนี้ อะไรคะไม่เพียงแต่กินข้าวเยอะนะคะ ไม่เพียงแต่กินข้าวเยอะเพราะไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะก็เลยอะไรคะ ก็เลยน้ำหนักขึ้นนะคะก็เลยน้ำหนักขึ้นสองเหตุผลนะที่เขาอะไรคะ น้ำหนักขึ้นเพราะว่าไม่เพียงแต่เขากินข้าวเยอะแล้วเขาก็ยังไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ต่อไปนะ아파트는 사람이 많이 살 수 있는 데다가 편리하고 안전하다고 생각해요เขาคิดว่าอะไรคะ เขา คิดว่านะ คิดว่า อพาร์ตเมนต์เนี่ยไม่เพียงแต่คนสามารถอาศัยอยู่ได้เยอะแล้วอะไรคะ แล้วยังสะดวกและปลอดภัยอีกด้วยนะวิธีการใช้นะคะถ้าเป็นกริยาทั้งหมดนะคะเพียงแค่ตัดดาวไปแล้วก็ใช้นึนเทตากา นะแต่ถ้าเป็นอะไรคะแต่ถ้าเป็น คุณศัพท์นะตัดออกไปถ้ามีตัวสะกดนะถ้ามีตัวสะกดจะใช้อึนเทดากา ถ้าไม่มีตัวสะกดจะใช้นีอึนเทดากานะคะมาดูนะ먹다 먹는 데다가 가다 가는 데다가 만들다 만드는 데다가 คุณศัพท์นะ 작다 작은 데다가 좋다 좋은 데다가 비싸다 비싼 데다가 크다 큰 데다가 멀다 먼 데다가 ก็สามารถใช้กับ คำนามได้นะคำนาม ที่เป็นเราก็จะเติมอีดะเข้าไปก่อนนะพอเติมอีดะเข้าไปแล้วก็เป็นอินเทดากาแบบนี้ใช้ได้เลยนะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะแบบฝึกหัดนะคะเรามาทบทวนอีกทีนะคะถ้าเป็นกริยาเราจะใช้อะไรคะ นึนเทดากานะคะ นึนเทดากา ถ้าเป็นคุณศัพท์เราจะใช้อะไรคะถ้าไม่มีตัวสะกดใช้นีอึนเทดากา ถ้ามีตัวสะกดใช้อึน เทดากานะ เรามาดูกันนะข้อแรกนะอันแรกนะชาดะชาดะเป็นกริยานะเราใช้เป็นชานึนเทดากา먹다เป็น먹는 데다가 운동하다เป็น운동하는 데다가 재미있다เป็น 재미있는 데다가 크다 크다นี่เป็น A นะคะ 크다นี่เป็นคุณศัพท์แล้วก็เป็นอะไรคะ 큰 데다가 좋다เป็น 좋은 데다가 저렴하다เป็นอะไรคะเป็นคำคุณศัพท์นะ คำนี้ก็เป็น 저렴하는 데다가 저렴한 데다가 놀다เป็นอะไรคะ เป็นกริยานะคำนี้ก็เป็น 노는 데다가 멀다 อันนี้ก็เป็นการผันนะ ลีอึน불규칙ด้วยนะคะการผันที่ไม่เป็นไปตามกฎของลีอึนเนาะ ต่อไปนะชุบตะชุบตะนี่ก็เป็นอะไรคะ เป็นคุณศัพท์นะอันนี้ก็เป็น ชูอุนเทดากา ทีนี้ ถ้ามันมาเป็นรูปอดีตแบบนี้นะ เป็นรูปอดีตให้เราผันตามนี้นะคะ แต่เราต้องแปลงให้มันเป็น รากศัพท์ก่อน แต่ว่าความหมายให้เป็นรูปอดีตนะก็จะใช้วิธีการผันแบบนี้ ถ้ามีตัวสะกดใช้ตัวนี้นะถ้าไม่มีตัวสะกดใช้ตัวนี้ อันนี้ไม่มีตัวสะกดก็เป็นใช้นีอึนเทดากานะเพราะฉะนั้นคำนี้ก็เป็น แบบนี้นะชันเทดากา มกตะมกตะรูปอดีตใช่ไหมคะก็เป็นอะไรคะ เราก็มาแปลงให้มันเป็นรากศัพท์ก่อน รากศัพท์ก็คือ먹다นะคะ มีตัวสะกดก็ใช้เป็น 은 데다가นะ 만들었다 만들었다 เราก็มาทำให้มันเป็นรากศัพท์ก่อน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอะไรคะ ไม่มีตัวสะกดนะ ตัด리을ออกไปนะ ก็เป็น 만든 데다가นะ ต่อไป 들었다นะ 들었다ก็คือรากศัพท์อะไรคะ 듣다 ทุกคนรู้วิธีการผันทีเกิดใช่ไหมคะ ทีเกิด불규식นะการผันที่ไม่เป็นไปตามกฎของทีเกิดนะคะ ก็เป็นอะไรคะ จากทีเกิดก็จะเป็น리은ใช่ไหมคะ มีตัวสะกด ก็เป็น 은 데다가นะ ต่อไปนะ 치웠다 치웠다รากศัพท์คืออะไรคะ 줍다 줍다 เพราะฉะนั้นคำนี้จะใช้อะไรคะ 춘 데다가นะ ต่อไป골랐다 골랐다มาจากอะไรคะ 고르다นะคะรากศัพท์ก็คือ고르다เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้อะไรคะ 니은 데다가นะคำนี้ก็จะเป็น 고른 데다가 นี้เรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปกันนะคะ แบบฝึกหัดนะคะเป็น멀다บอกว่าอะไรคะ 지금 살고 있는 집이 학교에서 멀다. 방도 좁아서 곧 이사할 거예요. 멀다 อันนี้เราจะใช้เป็นอะไรคะ 멀다 นี่เป็น A ใช่ไหมคะ เป็นคุณศัพท์ เป็นคุณศัพท์ เพราะฉะนั้นเรามาทบทวนกันอีกรอบนะ ถ้าเป็น V เราจะใช้는 데다가 ถ้าเป็น A เราใช้อะไรคะ ถ้าเป็น A ใช้니은หรือ은 데다가นะคะจำได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้เป็น A ใช้อะไรคะ리은เนี่ยเรามันเหมือนไม่มีตัวสะกดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะตอบเป็น니은 데다가นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น 온 데다가 ข้อหนึ่งประโยคนี้เป็น 지금 살고 있는 집이 학교에서 먼 데다가 방도 좁아서 곧 이사할 거예요. เขาบอกว่าบ้านที่อาศัยอยู่ตอนนี้ไม่เพียงแต่อะไรคะ ไม่เพียงแต่ไกลนะ ไม่เพียงแต่ไกลจากโรงเรียนแล้ว ยังห้องเล็กอีกนะ ก็เลยอะไรคะ ก็เลยมีแผนว่าจะย้ายนะ ในเร็วๆนี้นะ ต่อไปข้อ2นะ 안젤라 씨는 운동을 잘하다. 잘하다นี่เป็นอะไรคะ 잘하다นี่เป็นกริยานะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็น잘하는 데다가มาดูประโยคนี้นะ 안젤라 씨는 운동을 잘하는 데다가 다른 사람에게 친절해서 인기가 많아요. เขาบอกว่าคุณอันเจล่านะไม่เพียงแค่จะออกกำลังกายเก่งก็คือเล่นกีฬาเก่งนะ ไม่เพียงแต่จะเล่นกีฬาเก่งแล้วอ่ะ ยังอะไรคะ ยังใจดีกับคนอื่นอีกนะคะ ยังใจดีกับคนอื่นอีก ก็เลยอะไรคะ ก็เลยเป็นที่นิยมนะ ก็เลยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะ มีคนสนใจนั่นแหละเนาะ ดังอะเนาะ ต่อไปนะคะ 오다 โอดานี่เป็น V ใช่ไหมคะ กริยาเนาะ เป็นกริยา เพราะฉะนั้นเป็นกริยาเราก็จะใช้เป็น 오는 데다가 ประโยคนี้ก็เป็นอะไรคะ 지금 눈이 많이 오는 데다가 길이 얼어서 미끄러워요 เขาบอกว่าตอนนี้ไม่เพียงแค่หิมะจะตกเยอะแล้วยังอะไรคะ แล้วถนนยังแข็ง ถนนแข็งในที่นี้ก็คือมันเป็นน้ำแข็งเองนะคะ ก็เลยอะไรคะ ก็เลยลื่นนะคะ ถนนมันแข็งแล้วก็ลื่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 4 재미있다 재미있다 อันนี้จะใช้เป็นอะไรคะ จะใช้เป็น 재미있는 데다가 มาดูประโยคนี้นะคะ 그 영화는 재미있는 데다가 유명한 배우들이 많이 나와서 요즘 사람들이 많이 본대요 เขาบอกว่าอะไรคะ หนังเรื่องนั้นน่ะไม่เพียงแค่สนุกนะคะ ไม่เพียงแค่สนุก แล้วยังมีอะไรคะ นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากมายนะคะออกมา ก็คือเขาอยู่ในเรื่องหนังเรื่องนั้นน่ะเนาะ ช่วงนี้คนก็เลยอ่ะดูเยอะนะ ช่วงนี้คนก็เลยดูเยอะ ดูหนังเรื่องนั้นน่ะเนาะ ต่อไปนะคะ ก็เอาประโยคตรงนี้นะคะมาใส่นี่นะ เหมือนประโยคตัวอย่างนี้นะคะ เรามาดู품질이 좋다 좋다 อันนี้เป็นอะไรคะ 좋다 ตัวนี้เป็นคุณศัพท์นะ อันนี้เราก็จะตอบ เราก็จะเขียนเป็นอะไรคะ 품질이 좋은 데다가 แล้วก็เขียนตรงนี้ไปเลยนะคะ 가격이 저렴해서 자주 가요 มาดูประโยคนี้นะคะ 그 시장 과일이 품질이 좋은 데다가 가격이 저렴해서 자주 가요 เขาบอกว่าผลไม้ที่ตลาดอะไม่เพียงแค่คุณภาพดีนะคะ แล้วยังอะไรคะ แล้วยังราคาประหยัดอีกด้วยนะคะ ก็เลยไปบ่อยนะคะ ต่อไปนะคะ 잠을 못 잤다 못 잤다 รูปอดีตนะ รูปอดีต วิธีผันรูปอดีตก็จะผันแบบนี้นะคะ นี่ใช่ไหมคะ 잤다 ตรงนี้เราก็ต้องทำให้มันเป็นรากศัพท์ก่อน รากศัพท์ก็คือ 자다 ใช่ไหมคะ ตัดออกไปไม่มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกดเราก็จะใช้เป็น 니은 데다가 นะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องเขียนเป็น 잠을 못 잔 데다가 อะไรคะ ต่อ 요즘 일이 많다 ก็เขียนเป็นอะไรคะ 요즘 일이 많아서 피곤해요 ประโยคนี้ก็เป็น 어제 잠을 못 잔 데다가 요즘 일이 많아서 피곤해요 เขาบอกว่าเมื่อวานน่ะไม่เพียงแค่นอนไม่หลับนะ ช่วงนี้ งานเยอะนะ ช่วงนี้งานเยอะก็เลยเหนื่อยนะคะไม่ใช่ว่าเขาแค่นอนไม่หลับนะ งานก็ยังเยอะอีกด้วยนะคะเขาก็เลยเหนื่อยเนาะ ต่อไปนะคะ 여름에 여행을 가려고 하는데 어디가 좋아요? ว่าจะไปเที่ยวอะไรคะ ว่าจะไปเที่ยวฤดูร้อนน่ะ ว่าจะไปเที่ยวฤดูร้อนน่ะ อะไรคะ ไปที่ไหนดีนะคะ เขาเลยตอบว่าอะไรคะ 제주도에 한번 가보세요 ลองไปสักครั้งสินะคะ ลองไปดูสักครั้งสิ เจจูโดนะ ลองไปเจจูโดดูสักครั้งสิ ประมาณนี้เนาะ เขาก็เลยตอบว่าอะไร 경치가 아름답다 아름답다 นี่เป็นอะไรคะ เป็นคุณศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเขียนเป็นอะไรคะ 경치가 아름다운 데다가 นี่นะคะ แล้วก็ต่อด้วย 맛있는 해산물이 많다 อันนี้ก็เขียนเป็นอะไรคะ อันนี้ก็เขียนเป็น 맛있는 해산물이 많아요 แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็เป็น 제주도는 경치가 아름다운 데다가 맛있는 해산물이 많아요 ก็จะแปลว่าอะไรคะ ที่อะไรคะ เจจูโดน่ะไม่เพียงแค่ทิวทัศน์สวยงามนะคะ ไม่เพียงแค่ทิวทัศน์สวยงาม อาหารอะไรคะ อาหารทะเลยังอร่อยมากๆด้วยนะ ต่อไปนะ 왜 오늘 지각했어요 ทำไมวันนี้มาสาย เขาก็เลยตอบว่าอะไรคะ 늦게 일어났다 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 นี่เป็น V นะคะ แต่เป็นรูปอดีต แล้วทีนี้รูปอดีตเราก็จะผันแบบนี้ รูปอดีตเราก็จะผันแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดูรากศัพท์ก่อน 일어났다 รากศัพท์ก็คือ 일어나다 ตัดออกไปไม่มีตัวสะกด ไม่มีตัวสะกดเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะคะ 니은 데다가 เพราะฉะนั้นคำนี้ก็จะเขียนเป็นอะไรคะ ประโยคนี้ก็เป็นอะไรคะ ประโยคนี้ก็เป็น 버스를 놓쳤어요 นะคะ ฉะนั้นประโยคนี้เป็นอะไรคะ 아침에 늦게 일어난 데다가 버스를 놓쳤어요 เขาบอกว่าตอนเช้าอ่ะไม่เพียงแค่จะตื่นสายนะ ไม่เพียงแค่ตื่นสาย แล้วยังตกรถอีกนะ พลาดรถนั่นเองนะเรามาดู แบบฝึกหัดต่อไปนะ ก็ใช้ประโยคข้างบนนี้นะคะ มาตอบคำถามเนาะ มาเติมคำตอบนะ มาเติมประโยคนะ ก็ใช้ประโยคข้างบนนี้นะคะ มาเติมประโยค ในช่องว่างนะ มาดูนะ 요즘 매일 저녁은 조금만 먹어서 살이 많이 빠졌어요 เขาบอกว่าช่วงเช้าไม่เพียงแค่อะไรสักอย่างนะคะ แล้วตอนเย็นยังกินน้อยอีก อะไรคะ น้ำหนักอ่ะก็เลยแบบ ลงเยอะมากเลยนะ เขาทำอะไรคะ นอกจากจะกินข้าวน้อยแล้ว เขายังทำอะไรคะ ออกกำลังกายนะ อันนี้ก็จะเป็น 운동을 하는 데다가 นะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ 요즘 매일 운동을 하는 데다가 저녁은 조금만 먹어서 살이 많이 빠졌어요 เขาบอกว่าตอนเช้าอ่ะ ช่วงนี้ตอนเช้าไม่เพียงแค่ออกกำลังกายนะตอนเย็นเนี่ยยังกินน้อยนะ ยังกินน้อยก็เลยน้ำหนักลงเยอะมากนะคะ ข้อ2นะ 새로 이사한 집은 침대, 세탁기, 냉장고가 있어서 살기 편해요 บอกว่าบ้านที่ย้ายไปใหม่อ่ะไม่เพียงแค่อะไรคะสักอย่างนะคะแล้วยังมีเตียง เครื่องซักผ้าตู้เย็นด้วยก็เลยอะไรคะ살기 편해요ก็คืออยู่แบบสบายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้จะตอบว่าอะไรคะบ้านก็เป็นอะไรคะ 방이 넓다นะคะบ้านห้องกว้างนะ 넓다เป็นอะไรคะเป็นคุณศัพท์ก็จะใช้เป็นเรามาทบทวนอีกครั้งนะคะถ้าเป็นกริยาเราจะใช้는 데다가นะถ้าเป็นคุณศัพท์เราจะใช้เป็น니은หรือ은แบบนี้นะคะถ้าเป็นรูปอดีตนะรูปอดีตเราก็จะใช้เป็นตัวนี้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็น A นะคุณศัพท์นะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็น 방이 넓은 데다가 นั้นประโยคนี้ก็เป็น 새로 이사한 집은 방이 넓은 데다가 침대, 세탁기, 냉장고가 있어서 살기 편해요 บอกว่าบ้านที่ย้ายไปใหม่เนี่ยไม่เพียงแค่ห้องกว้างนะไม่เพียงแค่ห้องกว้าง แล้วยังมีอะไรคะแล้วยังมีเครื่องซักผ้าไม่ใช่สิแล้วยังมีเตียงเครื่องซักผ้าและอะไรคะและตู้เย็นด้วยนะคะก็เลยแบบอยู่แบบสบายเลยนะคะต่อไปนะคะ그 영화는 가족이 함께 볼 수 있어서 인기가 많아요. 그 영화 ต้องเป็นอะไรคะหนังเรื่องนั้นน่ะ 내용이 재미있다 เนื้อเรื่องอะอะไรคะเนื้อเรื่องเนื้อหาน่าสนใจนะก็คือสนุกนั่นแหละเนาะ 재미있다 재미있다 นี่ใช้เป็นอันนี้นะคะ는 데다가นะก็เป็น 내용이 재미있는 데다가 นี่นะคะเพราะนั้นประโยคนี้ก็เป็น 그 영화는 내용이 재미있는 데다가 가족이 함께 볼 수 있어서 인기가 많아요 เขาบอกว่าหนังเรื่องนั้นน่ะไม่เพียงแค่เนื้อหาสนุกนะคะไม่เพียงแค่เนื้อหาสนุกมันดังมากนะมันดังมากแล้วเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสามารถดูกับครอบครัวได้เองนะ새로 이직한 회사는สักอย่างนะ출퇴근 시간도 자유로워서 아주 좋아요 อันนี้เราตอบไปหมดแล้วนะเหลือแค่อันนี้เพราะฉะนั้น이리 많지 않다 이리 많지 않다อันนี้ก็จะตอบเป็นอะไรคะ않다นี่เป็น 많지 않다 เป็น A เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะตอบเป็น 니은 데다가นะคะตัวนี้นะเราจะตอบเป็นตรงนี้มีตัวสะกดก็ต้องเป็น은 데다가 ประโยคนี้ก็จะเป็น 일이 많지 않은 데다가 นะคะ ประโยคนี้ข้อ 4 ก็เป็น 새로 이직한 회사는 일이 많지 않은 데다가 출퇴근 시간도 자유로워서 아주 좋아요 เขาบอกว่าบริษัทที่ย้ายไปใหม่อ่ะไม่เพียงแค่งานไม่เยอะนะ ไม่เพียงแค่งานไม่เยอะแล้วยังอะไรคะ เวลาไปทำงานเลิกงานก็อิสระนะคะ ก็เลยแบบอะไรคะ ดีมากเลยนะ ดีมากเลย ไวยากรณ์ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาสรุปอีกทีนะ เรามาสรุปอีกที ก็คือนะคะ ไวยากรณ์ 데다가 เนี่ยนะ 데다가 ถ้าเป็นกริยาเราก็จะใช้เป็น 는 데다가 แต่ถ้า v ที่เป็นอดีตเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็น 니은 데다가 หรือว่า 은 데다가 นะคะ แล้วก็นะ ถ้าเป็นคุณศัพท์นะ ถ้าเป็นคุณศัพท์ เราก็จะใช้ 니은 데다가 หรือ 은 데다가 ก็คือถ้าไม่มีตัวสะกดใช้ตัวนี้ มีตัวสะกดใช้ตัวนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ